ดีทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาเปิดกล่องของเล่นนะคะนี่ ของเล่นมากมายเลย คิงคอง คิงคองมาแล้วแล้วก็จะมีเจ้าเต่า โทเทิล นี่เต่ามาแล้วว้าว นี่เต่ามีแสงไฟด้วยโอ้โห เต่ามาแล้วนะครับ นี่ไปแล้ว เราก็มาดูอีกกันดีกว่าทุกคนว่ามีเจ้าตัวอะไรบ้างไดโนเสาร์นี่ โอ้ว้าวสวยงามมากๆเลยทุกคนนี่เอาเจ้าไดโนเสาร์ไปเลยนี่ เราก็จะมีเจ้า elephant ตัวจิ๋วของเราไปเหมือนกันเลยนู่นทุกคน อยู่ตรงไหนอีกนะจ๊ะเออยู่ตรงนู้นเอง ก็จะมีเจ้า หมามาแชล โอ้เลี้ยวด้วยเจ้าหมามาแชลมีไฟด้วยทุกคน ว้าว มีเจ้ากบฟร็อก อบอบด้วยนะคะ กล่องของเล่นของเราของเล่นเต็มไปหมดเลย โอ้โหสุดแจ๋วเลยทุกคนนี่ ว้าวว้าว โอ้ย เจ้าไดโนเสาร์คอ หายไปแล้วนะคะ นี่สกิลมาแล้วเลี้ยงลูกบอลมาเลย โอเคทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ